ผู้เชี่ยวชาญ Philippines ออกมาท้าทายผู้เชี่ยวชาญจีนให้ไปทำการสำรวจน้ำมันร่วมกันในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของจีน หลังจากที่ฝ่ายจีนเสนอแนวคิดให้มีการสำรวจน้ำมันร่วมกันในพื้นที่ของ Philippines ซึ่งอยู่ในทะเลจีนใต้ คำกล่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สะท้อนความไม่พอใจของฝ่ายมะนิลา ที่เห็นว่าปักกิ่งยังคงพยายามใช้นโยบาย ความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อแสวงหาความชอบธรรมในพื้นที่ที่ศาลระหว่างประเทศได้ตัดสินแล้วว่าอยู่ภายในสิทธิของ Philippines โดยสมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญ Philippines ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า หากจีนเชื่อว่าการทำสำรวจน้ำมันร่วมกันเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมและความร่วมมืออย่างแท้จริง จีนก็ควรเปิดโอกาสให้ Philippines เข้าไปสำรวจแหล่งพลังงานในเขตเศรษฐกิจของตนเองด้วย เพื่อพิสูจน์ว่าคำพูดของปักกิ่งไม่ได้เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการทูตที่แฝงเจตนาแสวงหาผลประโยชน์ฝ่ายเดียว คำท้าทายนี้เกิดขึ้นหลังจากนักวิเคราะห์จีนชื่อดัง ดอกเตอร์ ตุสตาโด ได้กล่าวในรายการโทรทัศน์ท้องถิ่นของจีนว่าการสำรวจพลังงานร่วมกันในทะเลจีนใต้เป็นแนวทางที่ควรดำเนินต่อเพื่อสร้างสันติภาพและลดความขัดแย้ง แต่ฝั่ง Philippines กลับมองต่างโดยระบุว่าคำพูดดังกล่าวเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์ให้จีนดูเป็นประเทศที่เปิดกว้าง ทั้งที่ในความเป็นจริงปักกิ่งยังคงใช้อำนาจทางทหารคุกคามเรือของ Philippines และประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องการเสนอสำรวจร่วมในเขต Philippines จึงถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงอธิปไตย และเป็นความพยายามลดทอนสิทธิทางเศรษฐกิจของประเทศเล็กในภูมิภาค ทางด้านกองทัพเรือ Philippines ยืนยันหนักแน่นว่า พื้นที่ที่จีนต้องการสำรวจอยู่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจจำเพาะของ Philippines ที่อยู่ภายใต้กฎหมายสากล และการยอมให้จีนเข้ามามีส่วนร่วมจะเป็นการยอมรับข้ออ้างทางอธิปไตยของจีนโดยปริยายกระทรวงพลังงานของ Philippines เองก็แสดงจุดยืนว่า หากจะมีความร่วมมือใดๆต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายของ Philippines และต้องมีการควบคุมโดยรัฐบาลมะนิลา เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชาติ ขณะเดียวกันชาว Philippines จำนวนมากได้ออกมาแสดงความเห็นในโลกออนไลน์ โดยสนับสนุนคำท้าของผู้เชี่ยวชาญชาว Philippines หลายคนกล่าวว่า ถ้าจีนไม่ยอมให้เราสำรวจในเขตของเขาก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะให้เขามาทำในเขตของเรา ซึ่งสะท้อนความรู้สึกไม่พอใจต่อท่าทีของปักกิ่งที่มักพูดถึงความร่วมมือ แต่กลับไม่เคยแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมอย่างแท้จริง สถานการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เรือยามฝั่งจีนขัดขวางการขนส่งเสบียงไปยังเรือ BRP Sierra Madre ที่ตั้งอยู่ในอายุนินอโชลอซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนักวิเคราะห์ระบุว่าคำท้าทายของผู้เชี่ยวชาญ Philippines ในครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงจีนว่า Philippines จะไม่ยอมถอยและจะยืนหยัดปกป้องสิทธิ์ของตนอย่างเต็มที่ในทะเลตะวันตกของประเทศโดยมีทั้งประชาชนและกองทัพพร้อมใจสนับสนุนแนวทางนี้เพื่อรักษาอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติให้มั่นคงในระยะยาว